สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมครับมอนตาม โอ้ อ่าขอเพิ่มเสียงหน่อยละกันเพื่ออรรถรสในการเล่น เต็มแล้วนี่หว่า โอเคครับ อย่างนั้นก็มาเปิดลำโพงผมเองแล้วกัน ให้มันดังๆหน่อย ก็เนื้อเรื่องก็ story you and your friend คุณและเพื่อนของคุณ เอ่อ เดินทาง เอ่อ ไปทริปอะ เที่ยวอะ แต่ว่ารถ แล้วก็อะไรหยุดรถ ดับเครื่อง you go to a resort เราก็ไปที่รีสอร์ท ไปที่ shelter แล้วก็ประตูก็ล็อก หลังจากนั้น คุณ and you must escape คุณก็ต้องหาทางออก หนีออกจาก ที่นี่ อ่าฮะ mission ก็คือให้เราหา วิธีออกจากรีสอร์ท เอ้ย ให้เรา หนีออกจากรีสอร์ท เอ่อ แล้วก็ the first ให้หาหรือทำลายไม้กางเขนอะไรสักอย่าง เพื่อหนีออกจากรีสอร์ท แล้วก็คำแนะนำของเขาก็คือ เอ่อ ให้ปิดโหมด อะไรนะ ไอโหมดบินอะ ห้ามใช้ ห้าม ห้ามใช้โหมดบินแล้ว โอ้ มีเสียงกรี๊ดอะ Do not no keep unless you leave ก็คือ เขาไม่ให้เราบิน เขาไม่แนะนำให้เราบิน แล้วก็ ถ้าจะใช้ก็ใช้แต่ ไอเนี่ย crowbar ก็คือไอแฉลง กับ flashlight แค่นี้ แล้วก็ press start start ไงวะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนอยู่ในห้องอะ ทำไงเนี่ย อุ้ย ไอ้บ้า โอ้โห ช็อกเลย ผมนี่กระตุกเลยทีเดียว โอ้โห อ่าแล้วครับตอนนี้ก็มาเริ่มกันแล้วอยู่ในบ้าน Hell Hell's Resort Hell เฉยเลย Hell Resort เป็นฟันกิน โอ้ย ถ้าเปิดไฟนี่สว่างแต่ถ้าปิดแม่งมืดเลย ห้องเก็บของ เอ๊ะ เอ้ยโอ้ มีเสียงกรี๊ดตลอดเลย นู่นไงกางเขนห้าอัน เดี๋ยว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 ทำไมมันกระตุกกระตุก ใช่ไหมเนี่ย Danger อันตรายเขาก็ติดป้ายไว้แล้วเนาะงั้นเราไปทางนี้ดีกว่า เผื่อจะมีอะไร แต่ดูเหมือนไม่มีอะไรเนาะ อุ้ย ก็คงจะไม่มีอะไรอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โว้โว้ โอ้ยขนลุกขนลุก แล้วให้มาเล่นตอนคืน ให้ตายเถอะ แล้วไม่เปิดอยู่ประตูเดียว คงจะเป็น เออน่าจะเป็นประตูออกนะอันนั้นนะถ้าผมเดานะ ก็ first play อะ ป้าย Danger ทำไมไม่เอาไปติดตรงไอ้โนนแทนเนาะ <laughs> มันน่าเอาไปติดตรงนู้นอ่ะ มันไม่น่ามาติดตรงนี้เลย แล้วอันนี้ นะเอ้า ไปได้นี่หว่าเอามี error ด้วยเว้ย เงาเป็นว่าเราก็สำรวจห้องนี้ก่อนแล้วกัน เอ่อ โอ้มีรูปด้วย เหมือนห้องนอนเหรอ ที่พักที่พัก โหดบักอะ เซ็ง ก็คงจะไม่มีอะไรเนาะ ออกดีกว่า เพื่อความปลอดภัยในชีวิต อ๋อห้องควบคุม เอ่อ ห้อง security จะมีอะไรไหมเนี่ย มาถึงนี้แบบ อือหือจัดเต็ม อะไรงี้ ผมกรีดกราดกันเลยทีเดียว เฮ้ย มีเสียงอะไรด้วยอ่ะ โอ้ย ถ้าเล่นเกมผีแล้วเปิดเพลงนี่จะเป็นอะไรเนี่ย เอ้ยโอ้โอ้โอ้ เฮ้ย ทำลายทิ้งให้หมด เอออะไรอะไรอะไร โอ้ขนลุกว่ะ อยากจะเล่นต่อให้มันจบๆอ่ะ เอ่อเออเลอร์ โอ้ย แค่เริ่มมาไม่กี่นาทีก็ อืมขนลุกอ่ะ โอ้ยอะไรลอยอะไรลอยอะไร โอ้ยทุกห้องเลยเว้ย ไม่มีอะไรห้องน้ำมันนี่มันห้องน้ำ อ๋อเออว่ะนี่ก็รีสอร์ทนี่ว่ะ ต้องมีห้องนอนก็ต้องมีห้องน้ำแล้วนี่ห้อง มีอะไรไหม มีอะไรไหม ไม่มีอะไรห้องเก็บของแหละ นี่เราต้องเปิดดูทุกห้องเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ขนลุกอ่ะอุ้ยตายแน่นอน ขอแบบแง้มๆดูก่อนละกันถ้างั้น ห้องนี้ก็คง มีประตู หนึ่งประตูข้างใน หวังว่าจะไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร โอ้ย น่ากลัวแท้นอ นี่ห้อง ใครเล่นของวะ อ๋อลิงคน ลิงใส่หน้ากากกลายเป็นคนไม่ใช่ แล้วมัน เราเขาให้เราหาอะไรเนี่ย เดี๋ยว เปิดประตูแล้วอย่าเข้าไปทันที เดี๋ยวมีกรีด อันนี้ก็คงไม่มีอะไรเนาะ โอ้ย อืมไม่แตกด้วย บอล บอล โบน บอลเออบอลถูกแหละ โอ้โห นี่ใช่ไหม พนักงาน shelter โดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายหายหายไปไหนแล้วแล้วไปอยู่ shelter ป่าวะ ไม่อยู่ นะ ตามนั้นเลยครับ ไม่อยาก แล้ว แต่ไม่ไปต่อมันก็ไม่จบ เออ ปุ๊บปุ๊บ มีอะไรไหม มีเชือก กั้นแล้วก็มี error error อะไรอะ เราหมอบแล้วกัน โอ้ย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  อะไรเนี่ย ไม่เข้าก็ได้ ห้องนี้ละกัน เฮ้ยเฮ้ยเห็นคน คนทำอะไรช่วยผมด้วยครับ โอ้ เขาคงไม่ได้ช่วยเราแล้วแหละ ลาก่อยบ๊ายบายปิดประตูให้ด้วย มีป้ายห้ามเข้า เราก็เปิด เอิ่มมีใครอยู่ไหมครับ น่าจะไม่มีห้องเก็บของแน่นอนสภาพนี้ แล้ว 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 มันน่าจะมีอะไรสิ เดินมาตั้งนานมันต้องมีมั่งแหละ ให้เก็บอะไรเงี้ยไม่มีเลยเลย เอิ่ม ห้องนี้แล้วกัน ห้องนี้ไม่มีอะไรละ เปิดเกือบทุกห้องแล้ว ปุ๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ เขาทำซาวมาดีเนาะ แหม ตกใจได้เรื่อยเลย อืม ในตู้ตู้นี้เปิดไม่ได้ใช่ไหมโอเค ผ่านมาหลายตู้แล้ว เปิดไปจุ๊บ มีทางไปต่อ เออ มีใครอยู่ไหม โอ้ โอ้ ขนลุกอะปวดเยี่ยวเนี่ย อือหือ ห้องทำงานเลย ทำไมห้องนี้มันพิเศษจังเลยอะมีแบบ ห้องรับแขก ห้องอื่นไม่เห็นมีเลย เข้ามาก็โอ้โห อย่างหรู แม่งพิเศษกว่าห้องอื่นมันต้องมีอะไรหรือเปล่า เปิดไม่ได้ เอ้ยเอ้ยโอ้โหย โอ้ยกับดัก แน่นอน แม่ชัดเจนงั้นเราก็ อย่างนี้ ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ไงกางเขน ไม่ แล้วไงต่อ ทำลายกางเขนแล้วหนึ่ง อย่าบอกนะมี เอ๊ะ เสียงอะไร มีกางเขนห้าอันเราต้องทำลายทั้งห้าอัน เพื่อที่จะหนีออกจากที่นี่แล้วตรงนี้มัน เข้าไม่ได้อ่ะ เสียเลือดหน่อยแล้วกัน ยอมเสียเลือดนิดนึง อ่าทางไปต่อ ใช่ปะวะ อู้อุ้ย อุ้ย อุ้ยขนลุกวุย พอแล้ว โอ้ขนลุกอะปวดเยี่ยวเลย เอ้ยชั้นใต้ดินด้วย งั้นเดี๋ยวผมขอ พอสสักครู่ เอาล่ะ ก็ไปทำธุระมาเรียบร้อย เราก็ต้องเดินอันนี้คือ ฮะ ลาดเหรอเอ้ย แม่ เหมือนกับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้า กดซ้ำได้ด้วย ขอเข้าหน่อยครับมีใครอยู่ไหมครับ อุ้ย นั่นไง มีมีบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่คนอะแน่นอนแล้วเนี่ย เปิดไม่ได้ด้วย นี่กล่องอุ้ยเฮ้ย แหม่ดีนะมัน error เออเดี๋ยวมีเสียงต่อว่ะ เอา เอาเข้าไม่ได้ ก็ลงข้างล่างแล้วกันถ้างั้น อุ้ย อ้า อ้า อยากจะร้องไห้ แล้วจะลงได้ไหมล่ะทีนี้ถอยหลังลงแล้วกัน ถอยหลังลงไม่เจออะไร ดีทำดีมาก เปิดเข้าไป Devil Flower ปีศาจดอกไม้ Right man was hard lot saw มีอะไรไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ เงาประตูปะโท พ่อ พ่อ ห้องน้ำ แหม ห้องน้ำชายปะนี่ แหม ไม่มีบอกเลยนะ ชายหญิง มีกระจก มีอะไรไหม นี่ฮะ S S five Family Q แล้วเราต้องเปิดด้วยไหม ยกเปิดได้ เปิดได้ แง้มดู ไม่มีอะไร เอ้ย ปิดเอง ออโต้บอร์ด ออ ออโต้ อะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ แหม่ใครช่างทำปิด เอ๊ะ ไม่มีอะไร งั้นเราออก เดี๋ยว ตอนออกจะมีอะไรไหม ถอยเลย ไม่มี โอเค แปลว่าต้องมีทางนี้ ติง เฮ้ย something แน่นอนห้องนี้ มันน่าจะมีอะไรบางอย่าง เครื่องซักผ้า โคตรหืมสนิมขึ้น นี่ไงเจอแล้วอีกอันนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางระวังไป ป๊าบ และต่อไปอันที่สอง success เนี่ย และตรงเนี้ย มันต้องมีรหัสสิ อืม เขาอยากให้เราไปทางนี้ก่อน หรืออยากให้เราไปทางนู้นก่อน แล้วประตูเปิดไม่ได้ แล้วเราควรจะยังไงเนี่ย อืม บินเข้าไปเลยไหม โกงเขาหน่อยนึง หรือเราต้องย้อนกลับไปเพื่อหาอะไร ย้อนออกไปก็เสียเลือดอีก เออเอาเป็นว่า อุ้ย คลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้กัน <laughs> ไม่รู้อ่ะ มันจะไปต่อทางไหนอ่ะ เดี๋ยว รอดู part หน้า part หน้า แน่นอนมาต่อกันที่ map นี้แหละ เราจะเอา map นี้ให้จบ อือฮึ ชื่อ map อะไรนะ ไออะไรนะ Hell Resource เดี๋ยวได้เจอเลย Hell เนี่ย Hell แน่นอน ผ่านมาแป๊บเดียวเนี่ย Hell ตอนนี้นี่แบบ hurt เลย ไปแล้วครับ นี่ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ รอผมมันไม่ราว แต่ในเกมนี้เป็น ไอ ดี เพื่อนนะครับ <laughs> ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ